สวัสดีครับ พบกับเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ ช่องพระดีพุทธคุณสูง อี พี ที่ หกสิบหก นะครับ วันนี้มีพระสมเด็จมาแบ่งปันกันในราคาองค์ละ สองร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ รับชมองค์ที่หนึ่งได้เลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อสีดำนะครับ เนื้อสีดำนะครับ สวยๆนะครับ ฝังตะกรุดด้วยนะครับ จะฝังเม็ดตะกรุดสีทองอยู่ในองค์ท่านเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านหลังขององค์ที่หนึ่งนะครับ ก็จะฝังเม็ดตะกรุดเหมือนกันนะครับ ด้านหลังขององค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแก่นๆแห้งๆกันเลยนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสองร้อยบาทนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆกันเลย รูปลักษณ์หน้าตาท่านชัดเจนนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ ขององค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับ พิมพ์ทรงสวยๆนะครับ เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับ องค์ที่องค์นี้นะครับ องค์ที่สามนะครับ จะเป็นเนื้อออกน้ำตาลนะครับ เนื้อของท่านจะออกประมาณสีน้ำตาลนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ ด้านหลังขององค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับ เนื้อสวยๆกันเลยนะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแก่นๆแห้งๆกันเลย แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสองร้อยบาทนะครับ จะส่งฟรีทุกรายการนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ ด้านหลังจะสลักคำว่านาคหลวงนะครับ ขององค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้านะครับ องค์นี้เนื้อเก่าไม่เก่าดูตามรูปเลยนะครับ จะแตกนิดๆนะครับแตกลายงานิดๆนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับองค์นี้องค์ที่ห้านะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสองร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับองค์ที่ห้านะครับ ด้านหลังนะครับขององค์ที่ห้าก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับ องค์ที่ห้านะครับ ต่อไปองค์ที่หกนะครับเป็นพระสมเด็จลงรักทองนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ตรง ด้านหน้าของท่านจะมีฝังเม็ดตะกรุดด้วยนะครับ ลงรักทองสวยๆกันเลย องค์ที่หกนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนเลยนะครับ ด้านหลังของท่านก็ฝังเม็ดตะกรุดเหมือนกันนะครับ จะมีระยิบระยับสีทองนะครับจะเป็นลงรักทองนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดตะกรุดฝังอยู่ด้วยนะครับ องค์ที่หกนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแก่นๆแห้งๆเหมือนกันนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนมากเลยนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ด้านหลังของท่านก็จะสวยเนียนประมาณนี้กันเลยนะครับสำหรับองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆนะครับ จะมีเม็ดตะกรุดฝังอยู่รอบๆของท่านนะครับ จะเป็นรอบข้างแขนตรงหน้าของท่านนะครับ ตรงพิมพ์ฐานนะครับ ทรงฐานนะครับ จะมีเม็ดตะกรุดฝังอยู่รอบๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนมากเลยนะครับ ด้านหลังของท่านก็จะมีเม็ดตะกรุดฝังอยู่เหมือนกันนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ สวยๆกันทั้งนั้นเลย องค์ที่แปดนะครับ ต่อไปองค์ที่เก้านะครับ องค์นี้แตกลายงาสวยๆกันเลยนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ เนื้อหานะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาของท่านชัดเจนนะครับ องค์ที่แปดนะโอ้ขอโทษนะครับ องค์ที่เก้านะครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่เก้านะครับ ด้านหลังของท่านจะสลักคำว่าเจ้าสัวนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนกันเลยนะครับ องค์ที่เก้านะครับ ต่อไปองค์ที่สิบนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อแก่นๆกันเลย แตกลายงาสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับ เนื้อหามวลสารชัดเจนนะครับ ซูมกันให้ดูชัดเจนนะครับ องค์นี้ แตกลายงาสวยๆกันเลย พิมพ์ทรงของท่านชัดเจนนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาชัดเจนนะครับ พระไม่มีตำหนินะครับ ด้านหลังของท่านก็จะสวยประมาณนี้กันเลยนะครับสำหรับองค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆแก่นๆแห้งๆเหมือนกันเลยนะครับ แบ่งปันให้เช่ากันในราคาองค์ละสองร้อยบาทนะครับ จัดส่งฟรีทุกรายการนะครับ จัดส่งฟรีทุกองค์เลยนะครับ พิมพ์ทรงของท่านชัดเจนนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาของท่านชัดเจนกันเลยนะครับ ซูมกันให้ท่านดูชัดเจนนะครับ ด้านหลังของท่านก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ปิดท้ายกับวันนี้องค์ที่สิบสองนะครับ องค์นี้ก็จะมีเม็ดตะกรุดฝังอยู่รอบๆของท่านนะครับ ทั้งหน้าอกทั้งรูปลักษณ์หน้าตาทั้งฐานชัดเจนนะครับ มีเม็ดตะกรุดฝังอยู่นะครับ จะเป็นเม็ดตะกรุดสีทองนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ พิมพ์ธงชัดเจนนะครับ ด้านหลังของท่านนะครับ ก็จะมีเม็ดตะกรุดฝังอยู่เหมือนกันนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ องค์นี้ องค์ที่สิบสองนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนปิดตามหมายเลขได้เลยนะครับ วันนี้มีทั้งหมดสิบสององค์นะครับ สิบสองรายการนะครับ ชอบก่อนปิดก่อนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า หก ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ ทางเรามีบริการโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีทุกรายการนะครับ ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศกันเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ